นะครับและที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้นะครับก็เป็นเกมแข่งขันฟุตบอลในศึกไทยลีก2นะคู่ระหว่างจันทบุรี FC นะพบกับลำปาง FC นะ3คนประกอบไปด้วยธวัชชัยจิตวงศานะสกลวัฒน์สกลล่านะณัฐวุฒิชนะชาญแดนกลางนะครับจากซ้ายไปขวามีแพทริกโมต้านะวราวุธโมทิมนะครับโกซุนกิกัปตันทีมและยานฤทธิ์สุขเจริญนะครับโดยที่นะครับมาในระบบ 4-4-2 รายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูนะครับกิติศักดิ์หมู่สวัสดิ์นะครับแนวรับจากซ้ายไปขวามีสุประวีมีประทังนะครับอาทิตย์หมื่นแร่นะครับเลโอซานโตสและกัปตันทีมซีเกตหมาดปูเตะ เริ่มเกมแข่งขันนะที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนะเป็นลำปาง FC นะเขี่ยบอลเริ่มเกมแข่งขันนัดนี้ก่อนนะบุกจากขวาไปซ้ายของท่านผู้ชมนะครับวันนี้ลำปางมาในชุดขาวนะ มาชมเกมแข่งขันกันต่อนะครับบอลกลับไปอยู่ในความครอบครองของทางด้านลำปางนะ ลูกนี้เสียบอลแล้วนะพงรวิทย์จ่ายให้กับทางด้านเชริน ให้มารยอนนะมารยอนคืนให้กับพงรวิทย์ไม่ได้ยิงฮะลูกนี้โอ้ พลาดโอกาสไปเลยนะครับทีมเยือนเนี่ยพลาดช้าจังหวะนี้ครั้งหนึ่งนะครับอีสั่งเนี่ยเตะเปิดเกมพลาดนะครับ แล้วมารยอนเนี่ยใจกว้างมากๆนะไหลคืนให้พงรวิทย์แล้วนะครับแต่เหลี่ยมมันหมดนะฮะก็ไม่ วสันเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษลวนลูกนี้เนี่ยได้โขกด้วยนะครับแต่มันโดนไม่เต็มเท่าไหร่นะครับก็ออกหลังไปนะครับ สำหรับ บอลมาถึงมารยอนแล้วไหลต่อให้กับแพทริกโมตาขอเข้าไปแล้ว แม่จังหวะบอลเนี่ยมันไม่ถึงเชรินนะมันไปตกที่เลโอซานโตสที่สกัดออกไปได้ก่อนนิดเดียวฮะ แพทริกโมตาเนี่ยเป็นจอมคอสเหมือนกันนะครับทำไป5 แอสซิสต์แล้วนะซีซั่นนี้นะครับ พงรวิทย์นะครับ กึ่งยิงกึ่งป่านเข้าไปก็ติดทางด้านสุประวีแต่บอลไม่ไปไหนนะครับก็ยังอยู่ในกรอบเขตโทษนะครับ และแพทริกโมต้ายิงสวนเข้าไปเรียบร้อย ทางลำปางจะมีตัวเจ็บอยู่นะไปชมช็อตจังหวะประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยบอลมันไม่ไปไหนนะครับ และผู้รักษาประตูกิติศักดิ์เนี่ยชกออกมามันมาเข้าทางปืน ไม่ให้เสียงกันนะครับแล้วโอ้โหฉลับด้วยนะฉลับทางด้านสีเกตด้วยนะพยายามจะสกัดอย่างสุดความสามารถแล้วนะแต่มันก็ยังแรงพอนะที่จะตรงกรอบไคโอลวนซานโตสไหลต่อให้ไคโอสวยไคโอลองยิงแต่ยังติดมือนะประสิทธิ์ครับ โอ้โหไคโอพยายามเปิดเข้ามาก็ยังไปเข้ามือประสิทธิ์นะครับและลวนฟาวครับ แม่ลวนเนี่ยเริ่มจะเดือดแล้วนะ เนี่ยไม่ถึงบอลอยู่แล้วนะแต่แกก็ยังจะไปกระแทกนะ ผู้ตัดสินนี่ต้องเรียกมาคุยกันหน่อยฮะ ให้ใจเย็นลงสักนิดนึงนะครับ ลูกนี้กันครับ วสันต์เล่นคำไปแล้วนะสุประวีร้องยิงนั่นนี้แต่มันยังเบาไปฮะ ไปเข้ามือประสิทธิ์ประดุงโชคนะครับ ลูกนี้เนี่ยพยายามคุมทิศทางนะน้ำหนักมันเลยไม่ได้นะครับสำหรับสุประวีมีประทังนะครับด้วยซ้ายเนี่ยฮะ ไม่ดีพอเนี่ยที่จะผ่าน ก็เป็นบอลสวนขึ้นมาของจันทบุรีนะครับแพททางด้านวราวุธโหมทีมนะครับลองยิงเองนะครับลูกนี้ต้องออกแรงเซฟเหมือนกันสำหรับกิติศักดิ์หมู่สวัสดิ์นะ แม่พยายามมองหาเพื่อนแล้วนะแต่เพื่อนเนี่ย มันได้จังหวะยิงพอดีก็ต้องยิงไว้ก่อนนะครับ ลูกนี้ วสันต์นะเปิดเข้ามาแล้วเรียบร้อยเลยนะครับโอ้โห คือกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาเนี่ยแล้วมันไปตกจุดเกรงใจนะไม่รู้ว่าจะยังไงนะแต่บอลมันเข้าประตูไปเลยนะครับ โอ้โหเป็นวสันต์สมานสินนะครับ ยิงยัดเข้าไปเลยฮะโอ้แล้วเป็นประตูตีเสมอที่ลำปาง FC เนี่ยต้องการเนี่ยมาเร็วเหลือเกินนะครับ โอ้โห ตัวแกเองเนี่ยมีขึ้นชื่อลือชาเรื่องลูกนิ่งอยู่แล้วนะวสันต์สมานสินไปชมภาพช้านี้อีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โห มันสุดปลายมือของประสิทธิ์ประดุงโชคจริงๆนะแล้วก็ยิงยัดเข้าเสาแรกเลยด้วยนะ โอ้งดงามครับลูกนี้ก็ต้องชมคนยิงจริงๆนะครับคือแกไม่เลือกกึ่งยิงกึ่งผ่านนะแกยิงเลยฮะแล้วก็เป็นประตูตีจากบอลจี้ขึ้นมานะครับ ไหลต่อให้โมตาตบบอล cut back กลับมาแล้วถึงบรยอนได้ยิงด้วยนะครับบอลไปติดจังหวะแรกพงรวิทย์ไหลต่อให้โกเตะออกข้างข้ามคานไปเลยฮะ ไหลต่อให้กับมารยอนมองซ้ายมองขวาแล้วนะมารยอนขอลากตัดเองแล้วยิงทันทีนะครับจะลองลักไก่ยิงที่เสาแรกเลยนะครับแต่มันยังไปติดเซฟกิตติศักดิ์หมู่สวัสดิ์ครับ ปฏิบัติพยายามจะไปเองนะไปไม่ได้ก็ต้องกลับมาก่อน ให้กับเทวาเทวามองข้างในแล้วบรรจงคอสเข้าไปก็ลึกไปเข้ามือของกิติศักดิ์หมู่สวัสดิ์ครับ โขกมาก่อนเป็นเลโอซานโตสนะครับโขกมาแต่ก็ยังไปเข้าทางแพทริกโมต้าได้คอร์สอีกครั้งหนึ่งครับลึกเข้าไปแล้วได้โขกเน้นๆครับมารยนนะครับแต่ยังไม่ดีพอนะครับที่จะผ่านมือกิติศักดิ์หมู่สวัสดิ์นะและแดดนิดหนึ่งฮะโอ้โหเหลือจะเชื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ เบียนเมโนมารยนเนี่ยได้โขกแบบเน้นๆเนื้อๆฮะไม่มีตัวประกบครับ โอ้โหสะบัดแบบเต็มแรงแล้วนะแต่ไม่ดีพอนะที่จะผ่านมือกิติศักดิ์หมู่สวัสดิ์นะ super save จริงๆนะลูกนี้ไปแล้วนะครับมาดูทีมงานผู้ตัดสินในเกมแข่งขันวันนี้นะว่าจะ เผื่อเวลานะครับจะให้โอกาสกับทั้งสองทีมอีกมากน้อยแค่ไหนนะ และไม่รีรอนะครับหมดเวลาการแข่งขันเลยนะครับ จันทบุรี FC นะครับเสมอกับทางด้านลำปาง FC ไปแบบสุดมันเลยนะครับด้วยสกอร์1-1นะครับ